สวัสดีครับ ผมนายกรนัยและนายอัครลิน วันนี้จะมาพูดถึงประเพณีตานตุง ประเพณีตานตุงเป็นความเชื่อของล้านนา ในความหมายของล้านนา ตานตุงหมายถึงธง ธงในที่นี้จะเอาไว้ประกอบพิธีสำคัญต่างๆ เช่น งานในพุทธศาสนา หรืออวมงคล ก็สามารถใช้ได้หมด ประเพณีตานตุงในความเชื่อของชาวล้านนา คือการทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว เพื่อเป็นการเกาะชายผ้าตานตุงขึ้นสวรรค์ตามไปด้วย การทำตานตุงนิยมทำในวันพญา หรือวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์ ความสำคัญของประเพณีตานตุงเหนือ ประเพณีตานตุงเหนือมีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล นิยมทำในช่วงวันปีใหม่หรือเทศกาลสงกรานต์ เพื่ออุทิศหรือให้กับเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นไปแล้ว ตานตุงมีหลายประเภท มีหลายลวดลาย มีหลายลักษณะ สามารถจำแนกได้ตามนี้ เช่น 1. แบ่งตามการลักษณะการทำ ตานตุงที่ทำมาจากกระดาษจะถูกเรียกว่า ตุงช้างหรือตุงไส้หมู ตานตุงที่ทำมาจากผืนผ้าจะถูกเรียกว่า ตานตุงตะขาบ ตานตุงจะเข้ ตานตุงแดง ตานตุงชาวา ตานตุงพระบฏ ตุงที่ถูกทอมาจากเส้นด้ายหรือเส้นไหม จะถูกเรียกว่า ตุงชัย ตุงที่ทำจากไม้หรือสังกะสี จะถูกเรียกว่า ตุงกระด้าง ประเภทที่สอง ตุงที่ใช้งานประดับประดา หรือการเข้าร่วมขบวน ตุงชาวา มีความหมายในด้านมงคล นิยมใช้เหมือนกับตุงชัย แต่จะมีลักษณะที่แตกต่างก็คือ จะมีลักษณะที่ยาวกว่า ไม่มีเสาปัก ต้องใช้คนหลายคนในการถือ นิยมให้ผู้คนถือชายตุงต่อๆ กัน ตุงกระด้าง นิยมทำมาจากไม้ และประดับด้วยกระจก ลงรักปิดทองด้วยลวดลายต่างๆ เช่น สัตว์ หรือดอกไม้ ทำแบบถาวร มักนิยมในทำในพื้นที่ต่างๆ ที่เป็นที่สำคัญ
ข้อที่สี่ ตุงที่ใช้ในพิธีอวมงคล ตุงประเภทนี้จะถูกเรียกว่าตุงแดง หรือว่าตุงคางแดง ตุงผีตายโหง จะปักตุงนี้ไว้ในบริเวณที่มีผู้ที่ตายโหง และจากนั้นจะก่อเจดีย์ทรายเล็กๆ เท่ากับอายุของผู้ที่ตายโหง โดยมีความเชื่อว่าการปักธงนี้ไว้เพื่อที่จะให้ผู้ที่ตายแล้วหมดทุกข์ และยังเป็นสัญลักษณ์สำหรับการเตือนว่าจุดนี้เคยเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้ว ตุงอีกประเภทหนึ่ง ตุงสามหาง มีความเชื่อตามคติของพุทธศาสนาว่า อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา หรือมีความเชื่อว่าคนที่ตายไปแล้วจะไปเกิดใหม่ในภพใดภพหนึ่ง หมายถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ที่ใช้ในการเดินนำขบวนศพ ชาวเหนือมีจุดมุ่งหมายในการใช้ตุงเพื่อพุทธบูชามาอย่างยาวนานแล้ว และยังเชื่อว่าการได้ถวายตุงเป็นการทำบุญกุศลให้กับตนเอง ใช้ในการสะเดาะเคราะห์ขจัดภัยต่างๆ ให้กับตัวเอง และยังเป็นการอุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นอกจากนี้จุดมุ่งหมายในการใช้ตุงที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับพิธีต่างๆ เช่น การเปิดศาสนสถาน ศาสนวัตถุ ต่อมาเราจะมาพูดถึงความหมายของการใช้ตุงในประเพณีล้านนา ตุงเป็นสัญลักษณ์แห่งพระพุทธศาสนา ตุงเป็นสัญลักษณ์ของธรรมชาติและการเคลื่อนไหวของสังคมล้านนา ในประเพณีต่างๆ และพิธีกรรมต่างๆ ต่างใช้ตุงเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ มีหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการใช้ตุงในประเพณีของล้านนา ต่อมาจะมาพูดถึงการปักธงตุงและความหมายที่แท้จริง ตุงนั้นจะมีหลากหลายลักษณะ มีหลากหลายประเภท ในประเพณีของล้านนา ตุงแต่ละชนิดจะมีประเด็นที่แตกต่างกันไป เช่น ตุงเดี่ยวจะใช้สำหรับการบูชาแทนตนเอง ตุงไส้หมูจะใช้สำหรับการบูชาพระเจดีย์ หรือพระธาตุ